เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ห้า ธันวาคม กับเช้านี้ครับมากันที่ข่าวแรกกับข่าวใหญ่ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยครับ เมื่อนักข่าวดังอย่างคาเวโซไอโคของ Sky Sports สื่อยักษ์ใหญ่ของอังกฤษนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้เอริค เทนฮากดูเหมือนว่าได้สูญเสียห้องแต่งตัวของกองทัพปีศาจแดงไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ หลังจากบรรดานักเตะในทีมนะไม่ค่อยพอใจในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมที่ให้วิ่งมากจนเกินไป การไม่รับฟังนักเตะประสบการณ์ในทีม ผ่านการเล่นในซีซั่นนี้ที่ค่อนข้างห่วยแตก และก็ยังรวมไปถึงการจัดการปัญหาภายในทีมด้วยครับ โดยเฉพาะกับเรื่องของเจดอนซันโชที่บรรดานักเตะส่วนใหญ่มองว่าทำรุนแรงมากจนเกินไป ทั้งนี้คาเวโซไอโคหัวหน้ากองบรรณาธิการของ Sky Sports นะครับได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่า เราต้องทำให้ชัดเจนก่อนว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายมากที่เตะซ้ำสโมสรเวลาที่พวกเขานะ่ะล้มลง มันง่ายมากที่เตะเอริค เทนฮากตอนที่เขาล้ม มันง่ายมากจริงๆที่จะบอกว่าในตอนนี้เขาสูญเสียห้องแต่งตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว นักเตะไม่ได้เล่นเพื่อตัวเขาอีกแล้ว ซึ่งจากข้อมูลที่ผมได้มานักเตะบางคนสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเสียองค์ประกอบในห้องแต่งตัวไปแหล่งข่าวคนหนึ่งบอกกับผมว่าเขาสูญเสียห้องแต่งตัวไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยล่ะ มีนักเตะไม่น้อยที่ไม่พอใจกับสไตล์การเล่นของเขา พวกเขายังคงรู้สึกด้วยว่าการฝึกซ้อมที่หนักเกินไป วิ่งมากเกินไปในระหว่างซ้อมด้วย และผมก็ได้ยินมาว่านักเตะไม่รู้ว่าพวกเขาจะวิ่งขนาดนั้นไปเพื่ออะไรกัน ในขณะเดียวกันนักเตะระดับซีเนียร์ของทีมบางคนเข้าไปคุยกับเอริค เทนฮากเกี่ยวกับจุดยืนที่พวกเขารู้สึกว่าสโมสรกำลังทำผิดพลาดในซีซั่นนี้ กลุ่มนักเตะเหล่านั้นคุยกับเอริค เทนฮากจากประสบการณ์ที่เคยเล่นให้กับสโมสรใหญ่ และพวกเขาก็รู้สึกว่าเอริค เทนฮากควรจะใช้หัวใจมากขึ้นกว่านี้อีกนิดในการจัดการทีม นอกจากนี้บรรดานักเตะก็ยังรู้สึกอีกว่าการบริหารคนของเอริค เทนฮากควรจะดีกว่านี้อีกสักนิดนึง แต่ถ้าว่าเทนฮากเป็นหัวหน้าและก็เป็นคนสั่งการ เขาไม่ได้เป็นคนยืดหยุ่นขนาดนั้น เขาจะทำตามวิธีของตัวเองเท่านั้นด้วย ผมยังได้รับการบอกเล่าอีกด้วยว่านักเตะบางคนเชื่อว่าเขายึดมั่นในทิศทางของทีมที่ได้วางแผนเอาไว้ และเป็นหุ่นยนต์มากเกินไปสำหรับทีม นักเตะบางคนก็ไม่พอใจวิธีการที่เขาจัดการกับเจดอนซันโชด้วย เขาจัดการกับนักเตะในห้องแต่งตัวด้วยการตัดเขาออกจากทีมไปเลย ด้วยการแช่แข็งเขาเพียงเพราะว่าเขาปฏิเสธจะให้คำขอโทษ เขาต้องซ้อมกับนักเตะจากทีมเยาวชน กินข้าวคนเดียว ซึ่งกับเรื่องนี้ก็มีนักเตะจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกว่ามันมากเกินไป ในห้องแต่งตัวมีคนไม่มีความสุขอยู่เสมอล่ะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณแพ้ ก็จะมีคนแบบพวกเขาเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งนี้กับข่าวดังกล่าว ซึ่งก็มาจากสื่อที่น่าเชื่อถืออย่าง Sky Sports มันก็น่าคิดไม่น้อยนะครับว่ามันจริงมากแค่ไหน อย่างเรื่องแผนการเล่นในซีซั่นนี้ผมก็ยอมรับนะครับว่าไม่ดีจริง เอริค เทนฮากดันทุรังไปหน่อยครับ จะเล่นบิวอัพขึ้นมา ซึ่งมันก็ไม่ work อย่างแรงแต่ก็ยังฝืน แต่กับเรื่องของเจดอนซานโชนี่จริงๆแล้วผมคิดว่าเทนฮากทำถูกแล้วนะครับ นักเตะแสดงความไม่เคารพเอง และการแค่ขอโทษยังทำไม่ได้ อันนี้ผมอยู่ฝั่งเทนฮากแล้วกัน ส่วนอีกหลายๆเรื่องนะครับก็คงขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันของทีมแล้วล่ะที่เป็นตัวตัดสิน ซึ่งกับโปรแกรมแข่งในเดือนนี้ครับก็ต้องบอกว่าหนักๆทั้งนั้นทั้งเจอกับเชลซีบาเยิร์นลิเวอร์พูลซึ่งก็ต้องตามติดกันต่อครับกับสถานการณ์ของทีมว่าจะออกมาหน้าไหนเพราะมันแก้ยากจริงๆนี่เป็นซีซั่นที่ต้องใช้ความอดทนขั้นสูงเลยครับในการเชียร์กองทัพปีศาจแดงของเรา ยังอยู่กับเรื่องวุ่นๆภายในสโมสรกันต่อนะครับคราวนี้มากันที่รายงานของร็อบดอลสันนักข่าวดังจาก อี เอส พี เอ็น ซึ่งจากรายงานครับมีการเผยว่าเอริค เทนฮากเกิดปะทะคารมกับนักเตะซีเนียร์ของทีมรายหนึ่งครับที่หมดความอดทนกับแผนการเล่นของเขาในซีซั่นนี้และก็ได้ออกมาตำหนินักเตะภายในทีมคนหนึ่งนะครับซึ่งเอริค เทนฮากเนี่ยมักจะส่งลงสนามอยู่เป็นประจำแต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้มีการระบุนะครับว่านักเตะรายดังกล่าวน่ะคือใครส่วนเรื่องของบรรยากาศการประชุมหลังจากที่แพ้นิวคาสเซิลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับแม้จะค่อนข้างอึมครึมแต่ก็เป็นไปด้วยดีครับและภายในทีมก็ยังคงแสดงความร่วมมือต่อกันอย่างดีด้วยเพื่อให้ผ่านจุดนี้ไปให้ได้อย่างไรก็ตามมันก็ไม่พ้นนะครับที่นักเตะซีเนียร์รายดังกล่าวนั้นแสดงความรู้สึกว่าไม่มีความสุขเลยครับระหว่างเดินออกจากห้องประชุมทีมนอกจากนี้ครับทาง อี เอส พี เอ็น ก็ยังเผยเพิ่มเติมอีกนะครับว่าหลังเกมกับนิวคาสเซิลบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสได้เดินเข้าไปเคาะห้องของผู้ตัดสินในเกมนี้อย่างร็อบโจนส์นะครับเพื่อขอคำชี้แจงกับจังหวะที่ฟาเบียนชากองหลังของนิวคาสเซิลเหยียบเท้าใส่เขาครับแต่ทว่าไม่โดนแม้กระทั่งใบเหลืองด้วยกับจังหวะดังกล่าวนะครับบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสรู้สึกไม่พอใจอย่างมากและก็เชื่อว่าฟาเบียนชากองหลังของนิวคาสเซิลนั้นควรจะโดนใบแดงไล่ออกจากสนามด้วยซ้ำครับในช่วงครึ่งหลังจากข่าวตึงๆเราเปลี่ยนบรรยากาศมาที่เรื่องตลาดซื้อขายของทีมในรอบเช้าวันนี้กันบ้างนะครับมากันที่รายงานแรกครับของสื่ออิตาลีอย่าง คอริเอเล่ เดโล สปอร์ต ซึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่าในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับกองทัพปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดพร้อมจะยอมรับข้อเสนอที่เหมาะสมปล่อยตัวทั้งเจดอนซันโชและก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบกสองนักเตะส่วนเกินออกจากทีมที่คาดว่าจะใช้เงินแค่ประมาณ ยี่สิบหก ล้านปอนด์ในการเหมาทั้งคู่ออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยครับซึ่งกับรายงานดังกล่าวถ้าเป็นจริงนะครับก็ต้องบอกว่าน่าตกใจไม่น้อยเนื่องจากว่าตอนซื้อซันโชเข้ามาเนี่ยค่าตัวถึง เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ส่วนดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็มาถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ครับรวมกันแล้วก็มากกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์และหากขายจริงด้วยราคา ยี่สิบหก ล้านปอนด์นี่ขาดทุนยับเยินเลยครับอย่างไรก็ตามเรื่องตัวเลขจะปล่อยนักเตะออกจากทีมด้วยค่าตัวเท่าไหร่นั้นยังไม่ค่อยชัดเจนมากนั้นนะครับแต่ที่ชัดเจนในตอนนี้ก็คือยูเวนตุสออกมายืนยันแล้วครับว่าต้องการทั้งฟันเดอร์เบกและก็ซันโชไปร่วมทีมเลยในช่วงตลาดมกราคมนี้หลังจากสองตัวหลักทั้งพอล ป็อกบาและก็นิโคโลฟาโจลีติดโทษแบนยาวทั้งคู่เลยครับทั้งนี้กับทั้งสองดีลนะครับก็ยังถือว่าแมนยูไนเต็ดมีอำนาจต่อรองในมือไม่น้อยเพราะตามรายงานก็ยังมีอีกหลายสโมสรทั้งในซาอุดิอาระเบีย ตุรกี อิตาลี และก็รวมไปถึงบางทีมในพรีเมียร์ลีกต่างสนใจทั้งสองรายอยู่อีกหลายสโมสรเช่นกันครับ มาที่รายงานต่อไปครับของฟลาบิซิโอ โรมาโนกันบ้าง ซึ่งจากรายงานนะครับเผยว่า แมนยูไนเต็ดไม่มีแผนจะปล่อยแอนโทนีออกจากทีมอย่างแน่นอนครับในช่วงตลาดมกราคมนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบสัญญายืมตัวหรือว่าปล่อยถาวรหลังจากในช่วงก่อนนะครับมีข่าวลือว่าจะปล่อยให้ฟลาเมงโกทีมจากบราซิลยืมตัวไปใช้งานแต่ทั้งนี้โรมาโน่ยืนยันครับว่ากองทัพปีศาจแดงไม่มีแผนแบบนั้นเลยครับนอกจากนี้แล้วกับดีลอื่นๆอย่างเช่นของโซฟิยานอัมราบัตและก็เมสันเมาส์ที่ทั้งคู่ต่างก็งัดฟอร์มเก่งยังไม่ได้ตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมทางแมนยูไนเต็ดก็ยังคงยืนยันว่าทั้งสองรายยังอยู่ในแผนการทำทีมของเอริค เทนฮากครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของ Daily Mail แท็บลอยด์ของอังกฤษกันบ้างซึ่งจากรายงานครับเผยว่านิวคาสเซิลกำลังวางแผนจะคว้าตัวดาบิดเดเคอาเข้าไปกู้วิกฤตหลังจากที่ตอนนี้นายทวารมือหนึ่งอย่างนิกโป๊ปมีการบาดเจ็บและต้องพักทั้งซีซั่นนี้ซึ่งกับสถานการณ์ล่าสุดของทัพสาลิกาดงนะครับทำให้ชื่อของดาบิดเดเคอาก็ดูจะเข้ามาเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลและแหล่งข่าวนะครับก็เผยได้ว่าบรรดาผู้อาวุโสภายในสโมสรกำลังพิจารณาจะดึงตัวเดเคอาให้มาเป็นตัวแทนของนิกโป๊ปหากว่ามือกาวชาวอังกฤษรายนี้นะครับมีอาการหนักถึงขั้นต้องผ่าตัดอย่างไรก็ตามการเซ็นสัญญาดึงตัวดาบิดเดเคอามาร่วมทีมครั้งนี้ของนิวคาสเซิลนะครับก็จะเป็นเพียงแค่สัญญาระยะสั้นจนจบซีซั่นนี้เท่านั้นครับเรามาต่อที่บทสัมภาษณ์ของเนมันยามาติชอีกหนึ่งอดีตกองกลางของกองทัพปีศาจแดงเรานะครับซึ่งมาติชได้ออกมาระบุว่าตอนที่เขาค้าแข้งอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมีนักเตะมาสายอยู่เป็นประจำเลยครับจนสามารถเก็บเงินค่าปรับได้มากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ซึ่งเรื่องนี้เขาก็ยอมรับว่าไม่เคยเจอมาก่อนตอนที่เขาค้าแข้งอยู่กับเชลซีทั้งนี้เนมันยามาติชนะครับได้สัมภาษณ์กับสื่อบ้านเกิดกับเรื่องดังกล่าวว่าที่เชลซีเหล่านักเตะต่างแสดงความเป็นมืออาชีพพวกเขาตรงต่อเวลาและไม่เคยมาซ้อมสายเลยแต่กับที่แมนยูไนเต็ดสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเกือบจะทุกวัน คนที่มาสายบ่อยสุดก็คือปอล ป็อกบาและก็เจดอนซานโชรวมถึงอีกหลายคนด้วยนะซึ่งกับเรื่องนี้ทำให้อีกหลายคนที่ตรงต่อเวลาเริ่มรู้สึกโกรธและก็ไม่พอใจร่วมกันตัดสินใจตั้งคณะกรรมการเพื่อลงโทษทางวินัยกับกลุ่มนักเตะเหล่านี้และแน่นอนว่ามีผมเป็นประธานผมแปะกระดาษไว้บนกำแพงเพื่อระบุชื่อแต่ละคนที่มาสายมีซีซั่นหนึ่งนะเราเก็บค่าปรับได้มากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์เลยล่ะกับเงินก้อนนี้เราวางแผนว่าจะใช้สำหรับจัดปาร์ตี้ที่ลอนดอนแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะเหตุการณ์ช่วงโควิดนั่นแหละ
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม